เอาละครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับ BoomWaSaan นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาพาสมัคร ไอ ดี ของเว็บ gog dot com นะครับ มันก็คือ store แบบคล้ายๆ Steam เนี่ยแหละ เขามีเกมแจกฟรีค่อนข้างบ่อย เราสามารถสมัคร ไอ ดี และเอามาไว้กดรับเกมฟรีได้ง่ายๆครับผม ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บนี้ครับ gog dot com สำหรับคนที่ขี้เกียจพิมพ์นะ ให้เลื่อนลงมาแล้วก็กดเข้ามาได้เลย ในหน้านี้นะครับ ก็ให้เอาเมาส์ไปชี้ในส่วนของ Sign in ตรงนี้ปุ่มสีม่วงๆเนี่ย แล้วก็กดไปที่ Create Account นะครับ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ในส่วนของช่องตรงนี้ให้เรากรอก username ที่เราต้องการลงไปครับผม เผื่อเอาไว้ใช้ login นะครับ ก็ username เนี่ยให้ตั้งประมาณ เจ็ด ตัวขึ้นไปนะครับ เป็นตัวเลขกับตัวหนังสือผสมกันได้นะครับอ่ะช่องต่อมานะครับก็คืออีเมลนะครับ ต้องเป็นอีเมลที่ใช้ได้จริงนะ เพราะว่าทาง gog เนี่ยจะส่งอีเมลไปยืนยันให้เรา confirm เมลนะครับ และในส่วนต่อมาก็คือช่อง password ตรงนี้ให้เราตั้ง password ได้เลย ต้องมีอย่างน้อยเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ แปด ตัวขึ้นไปนะครับ เป็นตัวเลขผสมกับตัวหนังสือ แนะนำว่าให้เพื่อนๆตั้งรหัสที่มันเดายากนิดนึงนะครับ บัญชีของเราจะได้ไม่ถูกแฮ็กง่ายนะครับ เมื่อเพื่อนๆใส่ข้อมูล สาม ช่องนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็อย่าลืมกดที่ช่องนี้ด้วย I am not a robot นะครับ แล้วก็แก้ captcha ไปให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เราก็แก้ไปนะครับ จนกว่าจะผ่านนะครับ ขึ้นติ๊กถูกแบบนี้ แล้วก็กดที่ปุ่ม sign up now ตรงนี้ได้เลย เพียงเท่านี้การสมัคร ไอ ดี หรือว่าบัญชีของเว็บ gog นะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คราวหน้านะครับ เมื่อมีเกมฟรีมานะครับ เราสามารถเปิดแล้วก็ล็อกอินเข้ามากดรับเกมฟรีได้เลยนะครับนะอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้มีเกมฟรีอยู่อันนึงนะครับ บนเว็บ gog ที่เขาแจกฟรีอยู่นะ ก็ก็คือเจ้าเกมตัวนี้นะครับ Mordheim นะครับ มันจะขึ้นว่า now give away ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราสมัครบัญชีไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถมากดที่ give away ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นการรับลงสู่ Account ของเรา ต่อให้เขาหมดเวลารับฟรีไปแล้วนะ เราก็ยังสามารถเข้าเล่นเกมนี้ได้เรื่อยๆ กดตรงนี้นะครับ ชึบ อ่า มันจะขึ้นว่าเราได้เคลมเกมนี้เข้ากระเป๋าของเราหรือคลังเกมของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่สมัครไม่ได้นะครับ ติดปัญหาตรงไหนนะครับ มาพูดคุยกับผมได้เลยนะ ใครไม่กด Subscribe รบกวน Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเล่นเกมก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย